สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่าน พบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ สรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับตัวผมเองจะมานำเสนอ 2 หัวข้อเช่นเคยนะครับแล้วก็ที่หัวข้อแรกครับ หงส์แดงยื่น 64 ล้านปอนด์หวังดึงติเลอมันส์ร่วมทีม ข่าวการซื้อขายนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ล่าสุดจากเลสเตอร์เชียร์ไรท์นำเสนอรายงานจากเบลเยียม และความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับความสนใจของลิเวอร์พูลในตัวยูริ ติเลอมันส์จากถิ่นคิงพาวเวอร์สเตเดียม ยูริ ติเลอมันส์ดาวเตะของเลสเตอร์ซิตี้ยังคงตกเป็นข่าวการย้ายไปลิเวอร์พูล ติเลอมันส์มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 กับเลสเตอร์ซิตี้ โดยทำประตูชัยใน FA คัพรอบชิงชนะเลิศ และทำอีก 8 ประตูจากการลงเล่นมิดฟิลด์ตัวกลาง เป็นประจำในช่วงซัมเมอร์ผู้เล่นระดับท็อปของเลสเตอร์ถูกเชื่อมโยงเกี่ยวกับการย้ายออกจากสโมสร เช่นเดียวกันกับการเป็นข่าวของติเลอมันส์ สื่อของเบลเยียมอย่างวอสบอล24กล่าวว่าลิเวอร์พูลต้องการเซ็นสัญญากับติเลอมันส์หลังจากการย้ายออกไปของจอร์จิโย ไวนัลดุมโดยการย้ายทีมแบบฟรีเอเย่นต์เมื่อเดือนที่แล้วกับปารีสแซงต์แชร์กแมง มีการอ้างว่า 64 ล้านปอนด์น่าจะเพียงพอกับค่าฉีกสัญญาของติเลอมันส์ แต่ตัวเลขดังกล่าวตามความเป็นจริงนั้น ไม่มากพอที่จะโน้มน้าวให้เลสเตอร์ซิตี้พิจารณาขายนักเตะรายนี้ได้ ในขณะเดียวกันฟาบริซิโอ โรมาโนผู้เชี่ยวชาญด้านการซื้อขายนักเตะได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับติเลอมันส์ในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากเลสเตอร์ซิตี้มีแผนที่จะยื่นสัญญาใหม่ให้เขาพิจารณา ขณะนี้ติเลอมันส์กำลังพักผ่อนหลังจากเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 กับทีมชาติเบลเยียม ในกรณีของนักเตะอย่างติเลอมันส์มันซับซ้อนเพราะเลสเตอร์กำลังเสนอสัญญาใหม่ให้เขาโรมาโนกล่าวกับพอดคาสต์กับสื่ออย่างแอนฟิลด์วอช ตอนนี้นักเตะอยู่ในช่วงพักร้อน เขาขอไม่ให้คำตอบ และเขาจะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาเมื่อเขากลับมา แต่การเซ็นสัญญากับติเลอมันส์ไม่ได้มีเพียงลิเวอร์พูลที่ใช้เงินเป็นจำนวนมากเรื่องรวมถึงสโมสรอื่นๆที่ต้องการเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย ผมคิดว่ามากกว่า 50-60 ล้านยูโรทำให้การย้ายทีมซัมเมอร์นี้มันไม่ง่ายเลย แฟนบอลลิเวอร์พูลร้องขอให้สโมสรพิจารณาซื้อตัวยูริ ติเลอมันส์แม้ว่าจะมีโอกาสบรรลุข้อตกลงค่อนข้างยากก็ตาม โดยกล่าวว่าเขาจะพัฒนาขึ้นได้กว่านี้ถ้าเล่นให้กับหงส์แดง ผู้สนับสนุนคนหนึ่งกล่าวบนโซเชียลมีเดียขณะที่คนเสริมว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยม FSG จะทำให้มันเกิดขึ้นแฟนบอลคนที่ 3 กล่าว ผมภาวนาให้เราเซ็นสัญญากับเขาอีกคนเสริม ในขณะที่แฟนบอลที่ 5 พูดว่านี่เป็นความฝันของผมที่จะเห็นการเซ็นสัญญาจากตลาดซื้อขายนักเตะช่วงนี้ นี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับยูริ ติเลอมันส์นะครับที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจโดยพร้อมจะยื่นข้อเสนอ 64 ล้านปอนด์เพื่อล่อใจให้กับติเลอมันส์ย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในถิ่นแอนฟิลด์ ไปต่อกันที่ข่าวที่2นะครับเป็นข่าวเกี่ยวกับ แคสเปอร์ชไมเคิลที่โดนเลเซอร์ยิงใส่หน้าในเกมแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 รอบรองชนะเลิศเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ยูฟ่าลงดาบอังกฤษเหตุยิงเลเซอร์ก่อกวนชไมเคิล อังกฤษโดนลงโทษจากเหตุแฟนบอลยิงเลเซอร์ใส่แคสเปอร์ชไมเคิลในรอบรองชนะเลิศของศึกยูโร 2020 แคสเปอร์ชไมเคิลกัปตันทีมของเลสเตอร์ซิตี้บอกกับผู้ตัดสินเกี่ยวกับแฟลชสีเขียวที่กำลังเล็งมาหาเขาที่สนามเวมบลีย์ FA ถูกปรับหลังจากลำแสงเลเซอร์ถูกชี้ไปที่แคสเปอร์ชไมเคิลระหว่างเกมรอบรองชนะเลิศศึกยูโร 2020 ที่อังกฤษเฉือนชนะเดนมาร์ก ยูฟ่าเริ่มทำการสอบสวนหลังได้ดูภาพทางโทรทัศน์ปรากฏเห็นใบหน้าของชไมเคิลเป็นสีเขียวในขณะที่เขากำลังเผชิญหน้ากับการดวลจุดโทษจากแฮร์รี่เคนในเย็นวันพุธที่แล้วชไมเคิลเซฟจุดโทษไว้ได้แต่ไม่สามารถตามมารับได้ และเคนก็พุ่งเข้ามาซ้ำลูกยิงของตัวเองเป็นประตูชัยสู่ชัยชนะ 2-1 เข้าไปพบกับอิตาลีในรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ เหตุการณ์ดังกล่าวถูกประณามอย่างมากโดยมาร์ค บุสกาสผู้จัดการทีวีอธิบายว่าผู้กระทำความผิดเป็นคนที่ไร้จิตสำนึก และยังมีกองเชียร์คนอื่นๆจุดพลุไฟไปบนสนามและแฟนบอลบางคนโห่เพลงชาติของฝ่ายตรงข้ามก่อนเริ่มการแข่งขัน โดยรวมแล้ว FA ถูกปรับ 30,000 ยูโรหรือประมาณ 25,000 ปอนด์ เมื่อพูดถึงเหตุการณ์เลเซอร์หลังเกมชไมเคิลกล่าวว่าเขาได้แจ้งผู้ตัดสินถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการดวลจุดโทษ ผมไม่ได้สัมผัสมันก่อนการเตะจุดโทษเพราะมันอยู่ข้างหลังผมทางด้านขวาแต่ผมได้สัมผัสมันในช่วงการดวลจุดโทษ ผมบอกผู้ตัดสินแล้วเขาก็พูดบางอย่างกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆผู้รักษาประตูของเลสเตอร์ซิตี้กล่าวในวันนั้น นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับแคสเปอร์ชไมเคิลที่ได้รับการก่อกวนจากการยิงเลเซอร์ของแฟนฟุตบอลชาวอังกฤษจนทำให้ทางด้านยูฟ่าต้องลงโทษด้วยการปรับเงินสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้บิสกี้ด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ